เมนูที่จะมาทำในคลิปนี้นะคะ ก็คือเครื่องดื่มขิงมะนาวน้ำผึ้งโซดาค่ะ เป็นผงขิงออร์แกนิกจากไร่รื่นรมย์ค่ะ สัดส่วนที่เราใช้ผงขิง 2 ช้อนชา ที่ต้องใช้ 2 ช้อนชา เพราะว่าเป็นเครื่องดื่มเย็นนะคะ เราเลยต้องใช้เข้มข้นนิดนึง แค่เทน้ำร้อนค่ะ แนะนำเทแค่นิดเดียวก่อน แค่นี้เลยค่ะ ให้ผงขิงเนี่ยละลายน้ำอย่างเข้มข้นบีบมะนาวค่ะ ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวนะคะใส่ครึ่งลูกหรือ 1 ลูกได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ามะนาวลูกนั้นเนี่ยน้ำเยอะน้ำน้อยด้วยนะคะ เทส่วนผสมเข้าไปในภาชนะหนึ่งนะคะ ใส่ตัวน้ำโซดาค่ะ โซดาใส่แค่ 200 ml ก็คนโซดาและส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เทน้ำแข็งลงในแก้วค่ะ เราใช้ความหวานน้ำผึ้งป่า เพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องดื่มทานได้ง่ายขึ้นนะคะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนชา คนให้เข้ากันนะผสมรวมกันหมดแล้วนะคะ ก็แค่เทลงในแก้วค่ะ เราก็เทจนเต็มแก้วเลยนะคะ แต่งด้วยมะนาวที่เราหั่นรอไว้แล้วค่ะ แค่นี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เรามาชิมกันเลยนะคะ สดชื่น อร่อยอ่ะ จะเป็นรสชาติของความเผ็ดนิดๆ แล้วก็มีความเปรี้ยว แล้วก็มีความหวานจากน้ำผึ้งด้วยค่ะ ผงขิงเนี่ยจะมีสรรพคุณเยอะมากค่ะ เป็นในเรื่องของการช่วยแก้หวัด ช่วยในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อ ผู้หญิงที่ให้นมกับบุตรด้วยบำรุงร่างกายสำหรับฟื้นฟูร่างกายหลังที่คลอดบุตรแล้วนะคะ ก็สามารถทำน้ำขิงผึ้งมะนาวได้ง่าย ๆ ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบโซดาก็ใส่โซดา แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่โซดาก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ขิงเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทานแค่เครื่องดื่มร้อนนะคะ สามารถทำเป็นเครื่องดื่มเย็นแบบนี้ก็ได้ง่าย ๆนะคะ วัตถุดิบทั้งหมดที่เชอรี่เอามาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายมากเลยค่ะ กับเครื่องดื่มขิงมะนาวน้ำผึ้งโซดาค่ะ